ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อพระติสสะ ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามปกติ วันหนึ่ง ท่านได้รับถวายผ้าเนื้อดีมาผืนหนึ่ง ท่านดีใจมาก เพราะตั้งใจจะนำมาตัดเย็บเป็นจีวรท่านนั่งเย็บย้อมผ้าผืนนั้นด้วยความทนุถนอม ชื่นชมในความงามของเนื้อผ้า จิตใจจดจ่ออยู่แต่กับจีวรผืนใหม่นี้ คิดวางแผนว่า พรุ่งนี้เราจะห่มจีวรสวยๆผืนนี้ออกบิณฑบาต คงจะดูงดงามน่าเลื่อมใสยิ่งนัก แต่อนิจจา คืนนั้นเอง หลังจากเย็บจีวรเสร็จ ท่านเกิดป่วยกระทันหัน และอาการทรุดหนัก ในขณะที่ลมหายใจรวยริน จิตของท่านไม่ได้นึกถึงพระพุทธเจ้า ไม่ได้นึกถึงบุญกุศลที่ทำมาตลอดชีวิต แต่จิตดวงสุดท้าย หรือจุติจิต กลับวิ่งไปเกาะอยู่ที่จีวรผืนใหม่ที่พับวางอยู่ข้างหัวเตียง ท่านคิดด้วยความอาลัยอาวรณ์ว่า เสียดายเหลือเกิน เรายังไม่ได้ห่มมันเลย นี่ของรักของข้า แล้วท่านก็สิ้นใจตายไปพร้อมกับความยึดติดนั้น ทันทีที่ดับจิต ด้วยแรงแห่งความโลภและความหวงแหน วิญญาณของพระติสสะไม่ได้ไปสวรรค์ แต่กลับปฏิสนธิใหม่เป็นตัวเลน แมลงตัวเล็กๆ วิ่งไต่ยั้วเยี้ยซุกซ่อนอยู่ในตะเข็บจีวรผืนนั้นทันที คอยเฝ้ารักษาของรักของหวงของตนอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น เหล่าภิกษุสงฆ์มาจัดการศพ และเตรียมจะนำจีวรของพระติสสะไปแบ่งปันกันตามธรรมวินัย ภิกษุรูปหนึ่ง เอื้อมมือไปจับจีวร เจ้าเลนติสสะก็วิ่งพล่านไปมา กรีดร้องลั่นด้วยความโกรธแค้นในภาษาของเลนว่า อย่าแตะต้อง นี่ของกู ภิกษุทั้งหลายไม่ได้ยินเสียงเลน แต่พระพุทธเจ้าทรงได้ยินด้วยทิพยโสต พระองค์จึงรับสั่งให้พระอานนท์ไปบอกภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ให้เก็บจีวรผืนนั้นพับไว้ก่อน อย่าเพิ่งแตะต้องหรือแบ่งปันกันในวันนี้ ให้รอไปอีกเจ็ดวันจึงค่อยนำออกมา ภิกษุทั้งหลายก็ทำตาม ภิกษุทั้งหลายสงสัยจึงทูลถามว่า ทำไมต้องรอ พระพุทธองค์ตรัสว่า เจ้าติสสะเกิดเป็นเลน เฝ้าหวงจีวรอยู่ ถ้าพวกเธอไปแย่งผ้ามาในขณะที่เขากำลังโกรธ เขาจะอาฆาตและตายด้วยจิตที่เป็นอกุศล เขาจะต้องตกนรกขุมลึกกว่าเดิม แต่วันนี้อายุไขของเลนตัวนั้นหมดลงแล้ว เขาเลิกยึดติดแล้ว และด้วยบุญกุศลเก่าที่เคยบวชเรียนมา ตอนนี้เขาไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตเรียบร้อยแล้ว